พูดเลย
สวัสดี วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นญี่ปุ่น
โอเคค่ะ นี่ของเล่นญี่ปุ่นของเรา มีอะไรบ้าง จ้า
ที่ทำ
ที่ทำอะไร แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
ไหนหันมาให้ดูหน่อยสิ นี่
แล้วก็ทำ
ทำอะไร
เป็นญี่ปุ่น
ทาโกยากิ
ให้ ทาโกะ
แล้วก็ที่ทำอะไร
ซูชิ
ไหนขอดูหน่อยสิ ของ Omyim มาไหน ไหนเอาให้เขาดูสิ ของ Omyim ที่ทำแฮมเบอร์เกอร์ ของพี่หวานที่ทำทาโกยากิ อันนี้สั่งมาให้เพื่อนเป็นของขวัญวันเกิด บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกับ Omyim คลิปหน้า บ๊ายบาย